ฝรั่งกับอ้ายอย่าพี่น้อง พากันกวาดใบ ใบไผ่เนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย อือฮะ มือทำความสะอาดมานี่ จ้ะพี่น้อง
Après, tu me diras, si tu veux couper ce matin ou cet après-midi, hein, comment tu veux.
อันนี้ ปกดินไว้เนาะ ฝรั่ง พรวนดินพรวนดินแล้วก็หด
Hein? On les coupe cet après-midi, les bambous.
น้ำเนาะจ้ะ อุ้ย
Maintenant, c'est déjà onze heures trente, ça va, ça va, on va partir.
นี่
C'est fini.
นี่ อันนี้เป็นมะพร้าวนะจ๊ะเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่นะ จ๊ะพี่น้อง
Ah putain, là, pas mis, attends.
ตัดใบตะไคร้จ้ะพี่น้อง ตัดล้อขายเนาะจ้ะเนาะ รอพี่สาว เอื้อยเพิ่นสิมาตัดขายเนาะจ้ะเพราะว่า เขาสั่งเรื่อยๆจ้ะ ก้อยก็แค่ตัดปลายตัดใบมันไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นกับมันงัดเอางัดเอาพี่น้องเพราะว่าฟังนี่ข่อยสิถมดินเนาะจ้ะเนาะ ค่อยจะถมดิน ก็ตัดเรียบร้อยแล้วบ่อนนี่หญ้ามันหลายก็เลยย้อมพี่น้อง ข่อยย้อมแห้งข่อยก็เลย เซาสะก้อนจ้ะ นี่ อันนี้เราถึงนี่แล้ว นี่ เพราะว่าฟังนี่สิถมดินเนาะก็ต้อง เอาตะไคร่ขายก่อนจ้ะ หมากกล้วยฝรั่งก็มีมีทุก มีทุกเงาทุกต้นจ้ะพี่น้อง มีทุกเงาเนาะ นี่ รอพี่สาวมาเอานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งฝรั่งกับอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยัง อันนี้เป็นงานของข่อยเนาะมื้อเช้านี้ ใบเอ็นตะไคร่ปาด ปาดนิ้วปาดหยังเบิดพี่น้อง เลือดเต็มยังวะ เดี๋ยวพาดู นี่ นี่เป็นอุปกรณ์ของช่างเนาะ ทำกำแพงเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย พากันหอบใบไผ่ใส่ต้นไม้จะทั้งนี้ ให้มันสะอาด โอ้ซอยกันเว้ย ซอยกันเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่จ้ะ เพราะว่าต้นมะพร้าวชอบเกลือเพิ่นว่าแล้วนี่เด้ เพิ่นว่าแนวนั้นได้ โอเคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเมื่อกินข้าวก่อนจ้า บ๊ายบายพี่ก้อน
Bye bye.